ค่ะเมื่อวานเนี่ย เจ้าตัวยกมือขอโทษที่ทำให้พรรคภูมิใจไทย
ยังไม่ได้เจอกัน
เกิดเรื่องเสื่อมเสียค่ะ
แต่เขาก็ทำในฐานะประชาชนนะครับเขาไม่ได้ทำ ในฐานะพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยไม่ทำเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
จำเป็นต้องเรียกให้คุณนิกมาพูดคุยไหม
ได้ มีการพูดคุยอะไรไปเพิ่มเติมมากกว่านั้นไหมคะ
ไม่มียังไม่ได้คุยเลย
แล้ว
เพราะว่าคุณนิกเขามาเป็น สมาชิกพรรคภูมิใจไทย ตอนเลือกตั้งนิดเดียวเอง
ค่ะ
นะแล้วก็ยัง
แล้ว
เขามีคนที่สมัยตอนที่อยู่ ในพรรคก็ไม่ได้คุยกัน อะไรนอกจากเรื่องของการรณรงค์หาเสียงนะ
ค่ะเห็นเมื่อวานคุณนิกบอกว่าคือทางพรรคมีการตำหนิไปว่าพรรคไม่มีจุดยืนหรือว่าไม่มีแนวทางที่ว่าจะต้องให้ทำมาเปิดโปงเรื่องอะไรแบบนี้อันนี้คือหัวหน้า
เขาพูดเหรอ ก็ลองไปถามเขาดู
จะชี้แจงอะไรไหมคะหรือว่ามีการพูดคุยแบบนี้กับเขา
ไม่แต่คือยืนยันอย่างเดียวว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เลยทั้งที่ตามเหมือนคนที่พยายามไปเขียนฉาดโยนอะไรอย่างนั้นยิ่งไม่เกี่ยวผมยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่เลยอย่าลืมนะว่าคนที่ออกมาแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกล ตั้งแต่คืนวันที่ 14 พฤษภาคมคืนเลือกตั้งคือตัวผมนะที่ผมบุรีรัมย์ที่ผมบอกว่าขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นะที่ผู้สื่อข่าวถามผมก็ยังบอกต้องให้กำลังใจกันนะประเทศต้องมีรัฐบาล
และอย่างนี้สถานะแล้วตอนนี้สถานะเขาที่อยู่ในพรรคคือยัง
รถอยู่ไหนเนี่ย
สมาชิกยังเป็นสมาชิกต่อไป ของพรรคภูมิใจไทยต่อไป
พรรคภูมิใจไทยใครเป็นสมาชิกก็ได้ถูกไหมครับ นะครับส่วนการที่เขาจะใครจะไปทำอะไรนั้น รับรองว่าไม่มีไปทำในนามพรรคภูมิใจไทยเพราะพรรคภูมิใจไทยคนที่จะทำอะไรแทนพรรคภูมิใจไทยได้คือหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคนะ
เคสนี้ให้เป็นส่วนตัวไปเลยใช่ไหมฮะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเลย
ก็เป็น เรื่องส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ
คือเมื่อวานคุณเรืองไกรพยายามมีการบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเกี่ยวกับนักการเมืองคนนึง
โอ้ยจะไปเกี่ยวอะไรคุณเรืองไกรยิ่งไม่เกี่ยวอะไรใหญ่เลย
มันอาจ จะมีการพูดถึงภูมิใจไทยเพราะว่าคุณนิกก็เป็นสังกัดพรรคภูมิใจไทยอันนี้เรา
ก็ต้องไปถามคุณเรืองไกรต้องไปถามคุณเรืองไกรนะอย่างที่ผมบอกพรรคภูมิใจไทย ยืนยัน นั่งยันนอนยันว่าไม่เคยเสียเวลามาทำอะไรกับเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่ามัน เราไม่ชกใต้เข็มขัดอยู่แล้วนะครับ เรามีแต่แสดงความยินดีมีแต่ให้กำลังใจ เห็นความเคลื่อนไหวอะไรของพรรคภูมิใจไทยไหมล่ะในช่วง 3-4 สัปดาห์เนี่ยคุณก็ไปอังกฤษกับผมก็เห็น
มอง
ข่าวก็ไม่เป็นไปตามนั้นที่บอกไปดีลลงดีลลับอะไรก็ไม่มีใช่ไหม ก็ ผม ก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรแค่นี้เอง
ค่ะ
ถ้าคุณพิธามีติดล็อกตรงนี้จะทำให้การตั้งรัฐบาลมัน
นะครับ เอาต้องไปถามคุณพิธาต้องไปถามกระบวนการยุติธรรมซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวผมและพรรคภูมิใจไทย
คุณอนุทินครับ
ถ้าการกระทำของคุณนิกเนี่ยค่ะส่งผลกระทบต่อพรรคภูมิใจไทยเนี่ย จะนำไปสู่
ไม่ส่งผลกระทบครับ
จะไม่ถูกโยง
ส่งผลกระทบไม่ได้ครับเพราะไม่พรรคภูมิใจไทยเขาไม่ได้ทำในนามพรรคภูมิใจไทยถ้าถามอย่างนี้เนี่ยไม่เป็นธรรมกับพรรคภูมิใจไทย
คุณอนุทินครับ
นะครับพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ทำอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ยืนยันในฐานะหัวหน้าพรรค นะครับ
เมื่อวานนี้มันมีการเปิดชื่อของบริษัทที่ถือหุ้นใหญ่ไอทีวี
ก็ โอ้ยิ่งไม่เกี่ยว
แล้วก็ในอินทัชนี่ก็มีบริษัทที่ถือหุ้นใหญ่อีกแล้วมีชิโนไทยอยู่อันดับที่5อันนี้มันอาจจะโยงกันคนอาจจะเอาไปโยงกันแถวๆนี้ค่ะ
ก็พวกคุณไปโยงกันเองไง พวกคุณไปโยงกันเองคืออย่าพยายามไปโยงอะไร ที่มันไม่มีความเกี่ยวข้องเรื่องพวกนี้นะครับ ประเด็น มีการดำเนินการอะไรอย่างไรก็ต้องไปถามผู้ที่เกี่ยวข้อง ตัวผมพรรคภูมิใจไทยไม่เกี่ยวข้องตัวผมไม่เกี่ยวข้องมีลูกผมไป หราอยู่ตรงนั้นน่ะกับคุณสารัตน์รัตนาวดี ผมเป็นเพื่อนคุณสารัตน์เนี่ย40 ปีแล้ว เขาเป็นรุ่นพี่ผม1 ปี นะครับแล้วก็ตั้งแต่ทำการเมืองมา ความเป็นเพื่อนมันจะไป เพื่อนกันไม่มีวันหมดอายุอยู่แล้วนี่นะแต่ว่าไอ้เรื่องการทำงานเรื่องรัฐบาลมันก็ไม่เกี่ยวข้องกันอย่าไปผูกโยงครับ โยงยังไง ก็โยงได้หมดนะถ้าคนจะหาเรื่องแต่ว่ายืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรแน่นอนนะครับนี่เรื่องรัฐบาลไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะโอเคครับ
เจอกันตั้งแต่กลับจาก
อ้าวเป็นพยานจะบอกแล้วใช่ไหมว่า
เขาเป็นพยานไงบอกกับทุกคนแล้วพี่เป็นพยาน
ใช่โทษที
เราเจอกันแค่3 คน